นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ สิทธัง นชาลิติ ประสิทธิลาภา ปสันตะจิตตา สัทธาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนะ วิกาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมหัง สังฆัง สิรสา นะมามิ นะโมพุทธายะ สิทธัง นชาลิติ ประสิทธิลาภา ปสันตะจิตตา สัทธาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนะ วิกาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมหัง สังฆัง สิรสา นะมามิ นะโมพุทธายะ สิทธัง นชาลิติ ประสิทธิลาภา ปสันตะจิตตา สัทธาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนะ วิกาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมหัง สังฆัง สิรสา นะมามิ นะโมพุทธายะ สิทธัง นชาลิติ ประสิทธิลาภา ปสันตะจิตตา สัทธาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนะ วิกาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมหังสังฆัง สิรสานะมามิ นะโมพุทธายะ สิทธัง นชาลิติ ประสิทธิลาภา ปสันตะจิตตา สัทธาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนะ วิกาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมหังสังฆัง สิรสานะมามิ นะโมพุทธายะ สิทธัง นชาลิติ ประสิทธิลาภา ปสันตะจิตตา สัทธาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนะ วิกาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมหังสังฆัง สิรสานะมามิ นะโมพุทธายะ สิทธัง นชาลิติ ประสิทธิลาภา ปสันตะจิตตา สัทธาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนะ วิกาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมหังสังฆัง สิรสานะมามิ